สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่อง a t h l e t e Bleachsoul อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาทำการเปิด Resin จากเรื่อง Onepiece Resin ก็คือเป็นงานปั้นนะครับ งานงาน Resin วันนี้ขอเสนอตัว Boa Hancock Boa Hancock เป็นซีรีส์โซฟา ก็คือเป็นตัวผู้หญิงนั่งนั่งในเก้าอี้ครับ เดี๋ยวมาเริ่มเปิดเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามตอนเปิดกล่องน้ำตาลนะครับ อ่า นี่ แกะกล่องจากกล่องน้ำตาลมาแล้วครับ ก็จะเป็นกล่องสี อ่า กล่องนี้ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะ เป็นกล่อง กล่องขาวก็เป็นรูปโบอา อ่า เดี๋ยวหมุนให้ดูครับ ดีไซน์กล่องสวยถือว่าสวยดี เรามาเริ่มแกะกล่องกันดีกว่าครับ เดี๋ยวขออนุญาตตัดตอนเอาตัว part ต่างๆออกมานะครับ แล้วก็นี่คือชิ้นส่วนทั้งหมดของ Boa Hancock งานนี้นะครับ ก็จะมีชิ้นส่วนไม่มาก มีแค่แปดชิ้นส่วนเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกอบกันนะครับ ในชิ้นส่วนมันจะมี อ่า part ที่ที่โป๊เปลือยนะ cast off อะส่วน cast off ผมจะละไว้ก่อน เอาเก็บไว้ก่อน ประกอบประตูปกติใส่ชุดให้ดูก่อนครับ ก็โซฟาไม่มีอะไรครับ ตันๆเลย เดี๋ยวจะให้ดูก่อน โซฟาสีม่วงๆเข้มๆ มีขอบน้ำตาลแล้วก็ทอง ลงสีสวยอยู่นะ ตันๆหนักๆ วางไว้ก่อนนะ มาที่ส่วนขา แล้วก็น่าจะประกอบไม่ยากนะชิ้นส่วนน้อย ประกอบเข้าด้วยกัน วางยังไงเอ่ย วางดื้อๆอย่างนี้เลย อ่า ไปก็ แขนทั้งสองข้าง แล้วก็ ส่วนหัว ต่อเข้าไป ไม่รู้ผมประกอบถูกหรือเปล่านะ อ่าได้สักที ตำแหน่งนี้ครับต้องเอียงๆหน่อยอ่า ส่วน อันนี้ไม่แน่ใจว่า ติดตรงไหนเดี๋ยวผมขอดูก่อนพักจอก่อนโอเคตอนนี้ก็ ชิ้นส่วนก็ครบติดครบแล้วนะครับก็คือ ตัวโบนี่มันจะติด ใกล้ๆคอครับมันเป็นแม่เหล็กเอามาเตาะติดได้เลย อ่า เดี๋ยวก็ ไปถ่ายรูปดู รีแคปแล้วกันครับ ภาพรวม เดี๋ยวจะทำการ เปลี่ยนเป็น เปลือยหน้าอกให้ดูนะครับ แต่ก็ คงจะต้องเอาทิชชู่ ใส่ไว้เหมือนเดิมนะ เพราะว่า คลิปนี้ผมไม่อยาก จำกัดเรทอายุ สิบแปด อายุ สิบแปด อยากให้ทุกคนเข้ามาดูได้ สรุป งานตัวนี้ก็ เป็นไงบ้างครับ สวยใช่ไหมเอ่ย งานของค่าย เฟส Face Studio รู้สึกจะ เป็นงานแรกเลยหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะ แต่ตัวต่อไปเป็น ยามาโตะ อ่า ลูกสาวของไคโดนะ ซึ่งผมก็ pre-order เอาไว้ เดี๋ยวพอของมาก็ จะทำคลิปให้ดูอีก ส่วนตัวนี้ก็ ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ก็ เป็นตัวที่ สวยมาก ตัวงานอะแบบว่า ปั้นรูปร่างหน้าตาหน้าคมอะ โบอานี่หน้าคมมากเลย ก็ แถมมีปาร์ค cast off มาให้อ่า ส่วนเปลือยมาให้ ก็เป็นงานที่คุ้มคุ้มกับราคา ราคาก็ หก เอ็กซ์ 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 อ่ะ บาท ไปไปหาดูแล้วกันครับ ถ้าใครสนใจ ก่อนไปก็ ขอฝากช่องด้วยนะครับ Athlete Bleachsoul ใครสนใจช่องผมก็ กดฝากกดไลค์ กด Subscribe กดถูกใจคลิปหรือแชร์ให้ด้วยนะครับ คลิปนี้ ขอบพระคุณครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ